สวัสดีแฟนๆชาวไทยทุกท่านค่ะ ต่ายเองก็เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยน่าจะรู้จักน้องมิลลิแรปเปอร์สาวไทยกันดีอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะทางฝากฝั่งเกาหลีใต้เขาได้ทำรายการเกี่ยวกับการเฟ้นหานักร้องแรปเปอร์นะคะของทางเกาหลีใต้เนี่ยรายการเรียลิตี้ที่ได้จัดขึ้นนี้นะคะน้องมิลลิได้เข้าไปร่วมในรายการนี้ด้วยค่ะ หลายๆคนก็งงแล้วก็อึ้งกันไปตามๆกันนะคะว่ามิลลิคนที่เคยขึ้นเวทีโคเชล่านะ มิลลิคนที่เป็นแรปเปอร์ชื่อดังของประเทศไทยนั่นน่ะนะที่จะเข้ามาในรายการนี้ บางคนก็เข้าใจผิดนะคะว่าเธอจะมาเป็นกรรมการตัดสินหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ น้องมิลลิเนี่ยมาเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
Hi, my name is Millie. I'm twenty-three years old from Thailand.
โอ้โห อันนี้ก็ทำให้อึ้งกันไปทั่วเกาหลีใต้เลยนะคะ เพราะว่าน้องมิลลิเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว เป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้วนะคะ แต่เธอไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ น้องมิลลินะคะเข้ามาร่วมการแข่งขัน แล้วน้องมิลลิก็ทำให้แฟนคลับทุกคนรวมถึง ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆเนี่ยต้องอึ้งในความสามารถพิเศษค่ะ เพราะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะของรายการที่ให้มิลลิเนี่ยได้แรปนะคะ คือเหมือนกับให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเนี่ยได้แสดงผลงานของตัวเองออกมา แล้วก็มีพิธีกรก็ได้ยืนฟังอยู่นะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นน้องมิลลิก็แรปออกมาด้วยความตั้งใจค่ะ แรปออกมาตามที่น้องซ้อมค่ะ เป็นแรปที่โหดมากๆ ทางฝักฝั่งเกาหลีใต้ได้ยินเขาก็อึ้งกันไปตามๆกัน และพอแรปจบเท่านั้นแหละค่ะ ทั้งพิธีกรทั้งกรรมการทั้งผู้เข้าร่วมการแข่งขันต่างก็ว้าว แล้วก็ปรบมือกันให้เลยอะค่ะทุกคน นี่แหละค่ะคือฝีมือของสาวไทย เมื่อน้องไม่หยุดความฝันของน้องเพียงเท่านี้ น้องเดินตามความฝันไกลถึงเกาหลี น้องมาพิสูจน์ตัวเองให้กับทุกคนได้เห็นว่าความสามารถของน้องไม่ได้หยุดแค่ประเทศไทย แต่มันกำลังจะโด่งดังไกลไปทั่วโลก มิลลินะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ แต่ใจของเธอไม่เล็กเลยค่ะ มีความพยายามอย่างมาก มีความมุ่งมั่นอย่างมากในเส้นทางที่เธอฝันใฝ่เอาไว้นะ วันนี้แต่จะพามาอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆชาวเกาหลีใต้ค่ะ ที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักมิลลิกันอยู่แล้วนะ เพราะเคยขึ้นเวทีโคเชล่าซึ่งเป็นเวทีใหญ่ระดับโลก แล้วเขาก็อึ้งกันว่ามิลลิเนี่ยมาประกวดในรายการนี้ด้วยหรือ และพอได้เห็นการแรปของมิลลิเท่านั้นแหละค่ะ แฟนๆชาวเกาหลีใต้นั้นเขาจะมีความคิดความเห็นว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ โดยที่คอมเมนต์แรกของเกาหลีใต้นะคะ เขาบอกว่า ต้องยอมรับเลยนะว่าครั้งแรกที่ฉันเห็นหน้าเธอ ฉันนึกว่าเธอมาทำคอนเทนต์ลงในโซเชียลมีเดีย แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ เธอมาเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันจริงๆหรือนี่ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า คนที่มีชื่อเสียงแล้วแต่ยังกล้าลงแข่งอีกครั้ง นับถือใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ นี่แหละศิลปินของจริง เขาไม่หยุดพัฒนาตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า มิลลิแรปเปอร์สาวไทย เธอทำให้ฉันอยากรู้จักประเทศไทยมากขึ้นทันที และความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เสียงของเธอมีเอกลักษณ์มาก ฟังครั้งเดียวก็จำได้และรู้ว่าเป็นเสียงของใคร นี่สินะ นักร้องที่ขึ้นเวทีโคเชล่า ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เธอดูเหมือนไม่ได้มาแข่งขัน แต่ดูเหมือนมาฝึกฝนตัวเองมากกว่า ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ทันทีที่ได้ฟังเธอแรปก็รู้แล้วว่าเธอผ่านอะไรมามากมาย การฝึกฝน การเตรียมร่างกายของเธอสุดยอดมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เกาหลีควรจะให้เกียรติเธอมากกว่านี้นะ เพราะเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า นี่คงไม่ใช่เวทีแข่งของเธอหรอกนะ แต่มันคือเวทีที่เธอจะมาฝึกปรือฝีมือ แล้วก็มีคนมาตอบด้านล่างด้วยนะคะว่า เธอทำให้ฉันมีน้ำตาซึมออกมา ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆ มิลลิ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า อยากให้ศิลปินเกาหลีใต้มีทัศนคติแบบนี้บ้างจัง ไม่ใช่ว่าตัวเองดังแล้วมีชื่อเสียงแล้ว แล้วจะหยุดพัฒนาตัวเอง ต้องรู้จักเรียนรู้ไม่หยุดยั้ง เหมือนศิลปินท่านนี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่า ฉันไม่เคยรู้จักเธอมาก่อนเลย แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นแฟนคลับของเธอแล้วนะ มิลลิ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ หลังจากที่ได้ดูการแรปของเธอแล้วน้ำตาฉันซึมเกิดอะไรขึ้นนี่ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะว่า เพราะเธอได้รู้ไงว่าการที่จะแรปได้ขนาดนี้มันต้องพยายามมากขนาดไหน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า สร้อยที่เธอได้รับนั้นฉันเองก็อยากได้เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มิลลี่มาร่วมรายการนี้จริงๆหรือนี่ รายการนี้ฉันจะต้องติดตามทุกตอนเลย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ค่ะว่า น่าภูมิใจแทนคนไทยมาก มิลลิเธอเก่งมาก กล้ามาในเวทีนี้ ทั้งๆที่เธอเป็นคนมีชื่อเสียงแล้ว ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า ไม่ใช่แค่แรปได้ ร้องได้ แต่เธอยังมีความสามารถด้านการเต้นอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันจำได้ว่าฉันเคยดูโชว์ของเธอที่ร่วมกันกับนักร้องเกาหลีใต้ ผลงานของเธอนั้นสุดยอดจริงๆ เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่มีพลังมาก มีคนมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ เขาบอกว่าเห็นด้วยเลย แม้ว่ารูปร่างของเธอจะดูเล็ก ไม่ได้สูงโปร่งเหมือนศิลปินคนอื่นๆ แต่เธอก็เอาเวทีอยู่ สามารถคุมเวทีใหญ่ๆ เพียงแค่เธอคนเดียว สามารถที่จะสะกดทุกสายตา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันเคยรู้จักเธอเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง จากเวทีการประกวดนางงาม สักรายการหนึ่ง แต่ว่าฉันจำชื่อไม่ได้ แต่คิดว่าแฟนเกาหลีท่านนี้นะคะ น่าจะได้เห็นน้องมิลลิได้ร้องเพลงนะคะ ในเวทีการประกวดนางงาม ถ้าไม่ใช่ Miss Universe ก็อาจจะเป็น เอ่อ Miss Thailand อะไรอย่างนี้นะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่า ณ เวลานี้ฉันต้องติดตามรายการนี้ทันทีแล้วละสิ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะ เขาบอกว่า นี่เป็นตัวอย่างของศิลปินที่น่านับถือ แม้ว่าคุณจะมีชื่อเสียงมีที่มีคนรู้จักมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณไม่หยุดพัฒนาตัวเอง คุณเป็นหนึ่งคนที่ฉันจะคอยติดตามผลงานต่อไป และคอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า เธอไม่ได้มาขอคะแนน แต่เธอมาโชว์ความสามารถต่างหาก นี่แหละค่ะ ก็เป็นความคิดความเห็นของแฟนเกาหลีใต้นะคะ ที่ได้ทราบว่าน้องมิลลิเนี่ยได้เข้ามาร่วมในรายการ เรียลิตี้ ของทางฝากฝั่งเกาหลีใต้ด้วยนะคะ น้องมิลลิดานุภาคณาธีรกุลนะคะ ซึ่งมีชื่อ เอ เค เอ ว่ามิลลิเนี่ยนะคะ แรปเปอร์สาวไทยที่เคยขึ้นเวทีระดับโลกมาแล้วจะสามารถทำผลงานได้ทึ่งและน่าอึ้งมากแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชมกันได้ค่ะ แฟนๆชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ